พี่น้องครับผมเห็นข่าวผ่านหน้าสื่อวันนี้ว่า มีโรงสีแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ฟ้องผม กรณีเรื่องข้าว10 ปีถ้าพี่น้องจำได้ สิ่งที่ผมแปลกใจข้าว10 ปีประมูลจบไปตั้งนานตั้งหลายเดือนแล้วทำไมเพิ่งมาฟ้อง มีใบสั่งเลยหรือเปล่าที่ทำให้คุณต้องมาฟ้องช่วงนี้ และจุดที่น่าสนใจคือ จุดที่เขาฟ้องคือ เขาเป็นคนพูดเองผ่านรายการดีเบตกับผม ว่าข้าวในโกดังเหล่านี้เนี่ยมีการปลอมปน เขาซื้อข้าวหอมมะลิแต่มีข้าวขาวปลอมปน ซึ่งผมก็เอาสิ่งเหล่านี้มาตรวจสอบรัฐบาล ผมไม่ได้ตรวจสอบคุณ ผมตรวจสอบรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลมีความโปร่งใส ก็ในเมื่อรัฐบาลบอกว่านี่เป็นข้าวหอมมะลิ10 ปียังหอมยังกินดียังอร่อย แต่ทำไมผมบอกว่าก็มันมีการประมูลไปแล้วแล้วก็มันไม่มีการมารับข้าวเพราะมันมีการปลอมปนทำไมรัฐบาลไม่ชี้แจง ดังนั้นผมอยากจะฟ้องอยากจะบอกคนที่ฟ้องผมนะ คุณไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับผม คู่ขัดแย้งกับผมคือรัฐบาลผมมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลในฐานะพรรคการเมือง ตรวจสอบเพื่อเกิดความโปร่งใส ดังนั้น การที่คุณมาฟ้องผมเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบ ผมเอาความจริงที่คุณมาพูดเพื่อตรวจสอบรัฐบาลไม่ได้ทำให้คุณเสียหายเลยคุณมาสร้างราคาให้ตัวคุณเองดังนั้นไม่เป็นไร คุณฟ้องได้ฟ้องไป และผมเชื่อมั่นว่าผมพูดความจริงในสิ่งที่คุณพูดหลักฐานผมมีหมด และผมบอกไว้เลยนะว่า ผมมั่นใจว่าผมชนะ และอดีตที่ผ่านมาใครฟ้องผมผมไม่เคยคิดจะฟ้องกลับเพราะขี้เกียจค้าความ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ถ้าผมชนะผมฟ้องกลับแน่นอน เตรียมรับหมายศาลด้วย